แล้วเคยเป็นนักกีฬาหรือซ้อมว่ายน้ำตอนเด็กๆไหมครับ
ตอนเด็กเป็นนักว่ายน้ำประมาณสี่ปีครับสี่ปีตั้งแต่ช่วงประมาณหกอ่าไม่ได้สี่ปีสี่ประมาณก็เกือบห้าปีนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณหกเจ็ดขวบถึงประมาณสิบสิบสองประมาณนี้ครับชื่อตอนนั้นอยู่ทีมอ่า Black Shark ครับผมไม่ได้ผิดนะชื่อชื่อว่า Black Shark นะครับอ่าโดยมีครูที่เรียกว่าครูดำครับนะครับเป็นครูผู้สอนคนแรกนะครับ
แล้วก่อนที่จะมาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเนี่ยครับ คุณรันว่ายน้ำเป็นครั้งแรกเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่นะครับ
ว่ายน้ำเป็นครั้งแรกก็น่าจะประมาณอายุอ่า หกขวบครับห้าหกขวบประมาณนี้ครับ
อืม แล้วคุณรันเคยกลัวน้ำไหมครับไม่ว่าจะเป็นน้ำลึกทะเลแม่น้ำ
กลัวน้ำในที่นี้อ่าเคยเป็นคนกลัวน้ำแต่ว่าไม่ถึงกับว่าไม่กล้าลงน้ำครับ ก็เป็นอาการกลัวปกติของเด็กทั่วไปที่คิดว่าในแหล่งน้ำจะมีฉลาม มีจระเข้อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น